ช่วงส่องกล้องมองพระแท้ สนับสนุนโดย บีอิ้ง สดชื่นและมีประโยชน์ ร้าน อ้าสุพรรณ ห้างพันทิพย์ สาขางามวงศ์วาน ชั้น 3
ครับผม อาสุพรรณครับ ท่านที่สนใจ อยากจะปรึกษา เรื่องพระเครื่อง พระบูชา พระชุดเบญจภาคีนะครับ ก็เชิญได้ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้รายการอมตะสยาม วันนี้จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับ ตำนานนะครับและก็พระเครื่องที่โด่งดังอีกองค์หนึ่งของเมืองลำพูน ซึ่งพระสกุลลำพูนนี้ มีพระรอดนะครับที่ขุดค้นพบได้ที่วัดมหาวันซึ่ง เป็นวัตถุมงคลเป็นพระเครื่องอีกองค์หนึ่งที่โด่งดังและมีอายุที่เก่าแก่ มากที่สุดของชุดเบญจภาคี อายุเป็นพันปี นะครับพระรอดนี้ที่ขุดค้นพบได้มีด้วยกันนะครับ5พิมพ์ มีด้วยกัน5พิมพ์นะครับมีเนื้อสีเขียว นะครับสีขาวนะครับบางองค์สีดำและก็เหนือสีพิกุล พระรอดมีด้วยกัน4สีนะครับแตกต่างกัน คิดว่าพระรอดที่แตกต่างสีกันคิดว่าเกี่ยวกับการ สร้างพระแล้วไปทำพิธีทำการเผานะครับจึงเกิดความร้อนที่ไม่เท่ากันจึงมีสีเขียวสีดำสีแดงสีพิกุล ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับเพราะพระเนื้อดิน เพราะฉะนั้นพระสกุลลำพูนนี้ มีด้วยกัน5พิมพ์นี้เดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมชมคร่าวๆนะครับคือพระถ้าท่านจะพิจารณาหรือว่าจะดูองค์จริง ก็จะค่อนข้าง เข้าใจ และรับรู้ พิมพ์และเนื้อได้มากกว่าการดูรูปพระเพราะฉะนั้นการศึกษาพระเครื่องนะครับต้องรู้ให้ลึกรู้พิมพ์พระรู้เนื้อพระและก็ต้องรู้ว่าพระแต่ละกุมีกี่พิมพ์มีเนื้ออะไรบ้างวันนี้พบกับพระรอดซึ่งผม จะนำท่านผู้ชมชมพระรอดพิมพ์ ใหญ่ การพิจารณาพิมพ์ใหญ่นี่นะครับ ท่านจะดูที่ เดี๋ยวท่านดูรูปที่ผมจะนำขึ้นให้ท่านผู้ชมดูว่า ตามรูปนะครับพิมพ์ใหญ่พิจารณาเบื้องต้นนะครับง่ายๆข้างหูนะครับด้านซ้ายขององค์พระจะมีเส้นแตกนะครับมีเส้นแตก ออกข้างหูแตกลงมาแต่ถ้าท่านสังเกตจริงๆแล้ว ตรงปลายหูจะเหมือนขอเบ็ดนะฮะเป็นเหมือนเป็นตะขอ เสร็จแล้วนะครับท่านมาพิจารณาจากแขนนะครับเพราะพระรอดเนี่ยนั่งปางมารวิชัยนะฮะขัดสมาธิเพชรเพราะฉะนั้น ทางข้อมือนี่นะครับจะมีเส้นน้ำตกวิ่งลงไปถึงฐาน นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่คือการแยกพิมพ์และ การดูพิมพ์พระเนื้อพระต้องชัดเจนเพราะว่า พระรอดนี้เป็นพระที่เก่าแก่ซึ่งบรรพบุรุษได้สร้างไว้ให้เราได้ใช้เพื่อเป็นสิริมงคลเพราะฉะนั้น มีพิมพ์กลาง จะแยกยังไงถึงจะเป็นพิมพ์กลางพิมพ์กลางดูง่ายๆครับท่านผู้ชม คือพระรอดเนี่ยเป็นปางสมาธิ นั่ง ขัดเพชรนะครับแล้วมีฐาน3ชั้นเสร็จแล้วทั้งสองข้างมีใบโพเป็นกลุ่มนะครับเหมือนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้หรือใต้ต้นโพ ใบโพที่จะเป็นกลุ่มรอบองค์พระดังนั้นพิมพ์กลางนะครับก็คล้ายๆพิมพ์ใหญ่ แต่แยกได้คือพิมพ์กลางจะมีเส้นที่คอนะครับเส้นตรงวิ่งที่คอลงมาฮะ อย่างอื่นก็พิจารณาใกล้เคียงกันแต่ต้องพิจารณาจากเนื้อคือพิมพ์กลางก็จะแยกว่าถ้าพิมพ์กลางจะมีเส้นคอและอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กที่เจอทั่วๆไปนะฮะถ้ามีความงดงามจะมีหน้ามีตาและโพก็จะชัดเสร็จแล้วพิมพ์เล็กนี่แตกต่างครับเส้นจะไม่ได้แตกที่คอจะแตกข้างๆนี่นะครับจะออกข้างๆคอเขาเรียกพิมพ์เล็ก นอกนั้น ก็พิจารณาจากเนื้อพระและพิมพ์นะครับ ต่อไป จะเป็นพิมพ์ ต้อพิมพ์ต้อทำไมถึงเรียกพิมพ์ต้อครับพระรอดพิมพ์นี้จะเล็กกว่าพิมพ์อื่นและมีทรงเป็นทรงพระที่ต้อแล้วก็ลักษณะ บัวจะไม่ชัดนะครับ พิมพ์ต้อนี่แยกได้ง่ายมากนะครับตำหนิจะไม่เหมือนทั้งสองพิมพ์ที่ผมกล่าวแต่จะพิมพ์เป็นพิมพ์ต้อๆตื้นๆใบโพก็จะเป็นกลุ่มก็จะไม่ชัดแล้วจะพิจารณาได้ง่ายครับถึงจะ